มึงแซลมอนดองเจ้าดังตัวย่อมองโกเลียดองกรอบเนื้อหนึบเยลลี่เกรดงานกระจกแตกแซลมอนดองเททะลักกระปุกระเบิดท่วมจานในตำนานต้องเป็นแซลมอนดองซีอิ๊วของกระเรียนดอง
สุด เอาละ กัน เอ้ยไม่ใช่มองโกเลียดอง
แซลมอนดองสูตรเนื้อแน่นหนึบแบบเยลลี่ด้วยน้ำดองสีทองไฮโซเล่นแสงรสนัวหนึ่งกระปุกมี7ชิ้นแต่แค่กระดกก็หมดลงท้องแค่7 วิกูแอบบินไปขโมยเดี๋ยวนะตอนแรกหนังนางบอกว่าต้องรูดแบบ
ทะลัก ที่ แล้ว เฮ้ย
take เดียวผ่านเลยใช่ไหมวะมันแซลมอนหรือมอไซค์ถูกกระแทกสี่ข้างวะกระแทกสี่ข้างก็ลากไปทั้งคันยาวต่อแม่งเลยละกันนางก็บอกให้หั่นชิ้นปลาแบบ
เฮ้ยนี่มัน กระแทก แล้ว
take เดียวผ่านทำไมมันไม่ขาดวะมันเป็นวิธีการแล่ปลาของสูตรมองโกเลียวะละครั้งเนี้ยไม่ขาดครั้งนี้ก็มองโกเลื่อยแม่งไปเลยละกันเอาล่ะน้ำดองในตำนานนางบอกให้ใส่น้ำน้ำตาลใส่เกลือโชยุสูตร1รุ่นซีอิ๊วขาวในครัวโชยุสูตร2รุ่นซอสปรุงรสฝาเขียวในครัวด้วยผงนัวและคนให้เข้ากันขิงฝาน3ชิ้นแล้วจับตั้งไฟกลางคนจนเดือดไป4นาทีแล้วปิดไฟแค่นี้เองเหรอวะจิ้มแซ่บสูตรมองโกเลียดองนางบอกให้ใส่พริกเขียวกระเทียมผักน้ำตาลเกลือน้ำมะนาวน้ำปลาน้ำปลาก็จับตำในครก
เฮ้ย หรือว่า เอาละ ไม่ เอา โชย โชย ตาม ใส่ นัด น้ำ ชี เหล่า
5G เบอร์สูงสุดให้ละเอียดชิบหายแล้วยังไม่ได้ดองอีแซลมอนเลยบอกให้จัดใส่อีแซลมอนและราดน้ำดองให้ท่วมสัดพริกแดงหั่นแว่นและงาขาวปิดฝาแล้วหมักในหลุมมองโกเลียช่องล่างสูตรมองโกเลียดองเนื้อเยลลี่ต้องหมักกี่ชั่วโมงวะเชิญปังโคศก
เอา นาง จับ จับ เฮ้ย ขอ ซุปน้ำฟ้าไทยรสไก่
ติดซีรีส์จีนอยากทำไก่ตุ๋นยาจีนแบบนางเอกเผลอกลืนโครงไก่หมดไปแล้วตอนเที่ยงแค่ใช้ซุปน้ำฟ้าก็ได้ซุปใส่รสกลมกล่อมเหมือนต้มจากโครงไก่เสิร์ฟซุปไก่ตุ๋นยาจีนแบบติด
แต่ คืน ไทย ไก่
speed ใหม่ของแกงซุปน้ำฟ้าไทยรสอร่อยใสๆไข่ไม่มี
ปี จืด ไก่ เสร็จแล้วเฮ้ย
เฮ้ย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 แซลมอนดองทะลักกระปุกแล้วแซลมอนดองมองโกเลียดองเล่นแสงน่ากินมากเนื้อแน่นหนึบแบบเยลลี่ใช่เลยอะเค็มกลมไฮโซเข้าเนื้อทุกอณูปลาแซลมอนจากซูเปอร์เองยิ่งถูกกว่าหลายเท่าน้ำจิ้มแซ่บเปรี้ยวสดชื่นจนตื่นไปถึงชาติหน้าโคตรอร่อยเลยอะนะขอความร่วมมือห้ามกอปลาส้มดองมันคืออะไรวะหายแล้วนี่มันมองโกเลียดองสาขาซอย11แล้ววะ
หุยมึง หุยมึง รสหวานนำ เราจับ มาก อะไร ชิบ